โอเค หลังจากที่เราไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ เราไปจัดการข้อมูล เราไปเห็นข้อมูลมาหมดแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือเมื่อเราต้องการจะลงพื้นที่ นะครับ เมื่อเราต้องการจะลงพื้นที่ พอเราต้องการจะลงพื้นที่นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชัน ถ้าท่านใดใช้Android ก็ไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับ ถ้าท่านใดใช้ Apple หรือ iOS นะครับ ที่เป็น iPad iPhone นะครับ ท่านก็ไปดาวน์โหลดที่หน้าเว็บไซต์ของ Drop Out นะครับ โอเคครับ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นบนหน้าจอนะครับ ที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ อยู่บนหัวเสือเลยนะฮะ ก็เขียนว่าพาน้องกลับมาเรียนนะครับ ก็ทำการ แตะ แอปพลิเคชันเปิดมันขึ้นมานะครับ เปิดมันขึ้นมา ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นของ โรงเรียนนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นของโรงเรียนนะ เพราะว่าจะได้ จริงๆแล้วเขตพื้นที่นะครับ กับโรงเรียนเห็นเหมือนกันนะครับ ตัวข้อมูลเหมือนกันใช้เป็นเครื่องมือในการลงพื้นที่ติดตามได้เช่นกันนะครับ โอเค ผมก็ขออนุญาตล็อกอินเข้าไป โดยใช้ username password เดียวกับเว็บไซต์ที่ผมล็อกอินเมื่อสักครู่เนี่ยครับ โอเค เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ท่านจะเห็นว่าในตัวแอปจะไม่มีให้ท่านลงทะเบียนที่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้าท่านใดจะใช้ แอปพลิเคชันนี้ท่านจะต้องผ่านการลงทะเบียนและได้รับการอนุมัติมาก่อนนะ ผมย้ำนะครับ โอเค กดเข้าสู่ระบบครับ นะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบครั้งแรกที่เข้าสู่ระบบมานะครับ แอปพลิเคชันเขาจะถามว่า จะอนุญาตให้เข้าถึง location ไหมนะครับ ผมแนะนำว่าขอให้ allow มันนะครับ ให้อนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่าในตัวระบบนะครับ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันจะเห็นข้อมูลเหมือนกับที่อยู่ในเว็บแอปพลิเคชัน ในเว็บเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็คือโรงเรียนสตรีวิทยามีนักเรียนอยู่2คนที่ต้องติดตามนะครับ ยังไม่ได้ติดตามเลยนะครับ แล้ว ก็ติดตามแล้วพบตัวก็เป็น0นะครับ แล้วก็ไม่พบตัวก็เป็น0นะครับ ซึ่งที่ผมอธิบายแล้วครับ ว่าสีแต่ละสีมันจะบ่งบอกอยู่นะครับ เราสามารถรู้ได้ยังไงว่าคนไหนมีใครบ้างก็แตะที่ไอคอนด้านล่างที่เขียนว่ายังไม่ได้ติดตามนะครับ ระบบก็จะแสดงรายชื่อออกมานะครับ ซึ่งท่านจะต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่า ข้อมูลที่อยู่เขาอยู่ที่ใด สมมุติว่าเราเดินทางไป หาคุณวรฤทัยนะครับ จันทรัตน์นะครับ ไปถึงบ้านละ พอไปถึงบ้านเอาละสัมภาษณ์ข้อมูลให้หน่อย ก็แตะที่ชื่อเขานะครับ แตะข้อมูลที่ชื่อเขาเข้าไปนะครับ ระบบก็จะมีแบบบันทึกการติดตามพร้อมกับขึ้นพิกัดตำแหน่งณขณะนั้น ดังนั้นนะครับ เวลาที่จะบันทึกข้อมูลนักเรียนที่ติดตามพบตัวนะครับ ต้องไปในตำแหน่งที่เขาอยู่หรือที่บ้านที่เขาอยู่นะครับ หรือที่เราพบตัวเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ เราจะใช้เป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเด็กในกรณีที่หน่วยงานอื่น ๆที่ทำ MOU ร่วมกับเรา เช่น นักเรียนคนนี้เขายากจนฮะเขายากจนเขาไม่มีทุนทรัพย์ เราเองก็หาทุนให้ไม่ได้ เราก็จะส่งต่อข้อมูลให้กับกสศแล้วกสศก็อาจจะลงมาช่วยหรือพมลงมาช่วย โดยใช้พิกัดที่เรา mark ไว้เนี่ย โดยไม่ต้องไปดูว่าบ้านเลขที่เขาอยู่ไหนนะครับ ก็อาจจะใช้พมจังหวัดนะครับ ลงตามไปช่วยดู ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ในการ mark นะครับ เสร็จแล้วถ้านักเรียนนะครับมีความประสงค์จะให้ถ่ายภาพเขาเก็บไว้นะครับ ท่านก็สามารถกดที่ปุ่มที่เป็นรูปภาพที่เป็นกล้องถ่ายภาพ แล้วถ่ายภาพเขาเก็บไว้ได้ แต่ถ้าเขาไม่ประสงค์จะถ่ายภาพ หรือเราไม่ประสงค์จะถ่ายภาพรูปภาพไว้ก็ไม่เป็นอะไรครับเว้นว่างได้ เสร็จแล้วบอกเลือกอะไรบอกถามเขาหน่อยครับว่าตกลงเราไปตามเจอหรือไม่เจอนะครับ ซึ่งสถานะการติดตามจะมีอยู่แค่3สถานะนะครับ ก็คือ ยังไม่ได้ติดตาม ติดตามแล้วพบตัว หรือติดตามแล้วแต่ไม่พบตัวนะครับ สมมุติในกรณีนี้เราติดตามแล้วพบตัวนะครับ เมื่อบอกมาแล้วว่าติดตามแล้วพบตัวสิ่งที่ต่อไปที่บอกที่จะต้องถามเขาว่าทำไมถึง ไม่เรียนทำไมถึงไม่เข้าเรียน หรือทำไมถึงออกจากการศึกษา ซึ่งณขณะนี้ก็จะมีประมาณ 17-18 หัวข้อใหญ่ ๆ ให้ท่านได้เลือก นะครับนะก็จะมีนะเช่นเสียชีวิตย้ายถิ่นที่อยู่นะครับ ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือเรียนเนี่ยเรียนในสังกัดเดิมนี่แหละ แต่พอดีเลขประชาชนเขาถูกเปลี่ยนเลยหาไม่เจอนะครับ หรือไปเรียนสารสาสังกัดอื่นแล้วนะครับเราหรืออายุพ้นเกณฑ์ละไม่อยากเรียนละหรือได้รับผลกระทบจากโควิดซึ่งมี เยอะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้ามีประเด็นหรือมีหัวข้อที่ไม่สามารถลงได้สักข้อหนึ่งนะครับ และเพิ่มเติมท่านสามารถแจ้งเราเข้ามาได้ เราเพิ่มให้ได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าเด็กคนเนี้ยไปเราพบแล้วนะครับ เราพบว่าโอเคละเขาได้รับผลกระทบจากโควิดเขาเลยไม่ได้เรียนต่อนะครับ ทีนี้เราก็บันทึกให้หน่อยครับว่า เราไปเจอเขาเนี่ย เขาอยู่กับใคร ใครเป็นผู้ปกครองให้เขานะครับ ก็ถามมาหน่อยนะครับ บันทึกมานะครับบันทึกชื่อนามสกุลมานะครับ และถามเขาหน่อยว่ามีเบอร์ติดต่อไหมหรือมี ID Line หรือมีอะไรที่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ไหมนะครับ ก็บันทึกลงมา อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นแล้วกันนะครับ และ2ข้อสุดท้ายที่อยากจะให้ถามนะครับ ก็คือ ถ้านะครับถ้า จะให้เขากลับมาเรียนเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเรา หรือต้องการให้เราสนับสนุนอะไรนะครับ ท่านใส่มาได้เลยครับ ท่านไฟเปิดครับ และ ถ้าท่านมีความเห็นเพิ่มเติม ท่านก็ใส่ในส่วนของข้อความเห็นเพิ่มเติมมานะครับ เสร็จแล้วก็แค่กดบันทึกข้อมูล พอกดบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับ ระบบก็จะวิ่งกลับไปที่หน้าแรกแล้วสรุปสถิติให้ใหม่นะครับ ว่ามี2คนไปตามและ1คนเจอด้วย แล้วก็อีกหนึ่งคนยังไม่ตาม เสร็จแล้วเราอยากรู้ได้ไงว่าเราตามไปแล้วกี่คนเฮ้ยเราเชื่อได้ไหมว่าข้อมูลที่อยู่หน้าสรุปนี้ถูกต้องไหมเราไปแตะไอคอนที่3ที่อยู่ด้านล่างที่เขียนว่าติดตามแล้ว นะครับ รายชื่อของนักเรียนคนที่ติดตามเมื่อสักครู่ก็จะปรากฏขึ้นมาเข้าไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับ ก็จะเห็นข้อมูลที่เราบันทึกขึ้นมาสักครู่นี้ นะครับ แล้วเสร็จแล้วถ้าเป็นคุณครูท่านอื่นอยากจะเข้าลงไปช่วยเหลือ นะเปลี่ยนคนแล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วก็กดไปยังนำทางไปยังที่อยู่ของนักเรียน นะครับ ระบบมันก็จะพาวิ่งไปที่พิกัดที่เราได้บันทึกไว้นะในเนื่องจากตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่เดิมนะครับ มันก็เลยบอกว่าจะถึงแล้วแหละประมาณ1นาทีก็ถึงแล้ว0 เมตรนะครับนะฮะนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ช่วยให้นะครับ เราสามารถที่จะช่วยติดตามในต่อไปได้นะครับ และสุดท้ายถ้าเราอยากรู้ว่าภาพรวมของเด็กทั้งหมดที่เรา mark ไว้หรือติดตามไว้อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เรามาแตะไอคอนสุดท้ายเราก็จะเห็นเป็นภาพรวมครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ถ้าผมแตะที่หมุดเนี่ยก็จะเห็นชื่อว่าคุณวรฤทัยแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตามไปแค่คนเดียว เดี๋ยวถ้าตาม2คนก็จะมีหมุด2หมุดขึ้นนะครับ ก็จะเห็นภาพรวมว่าเด็กที่หลุดไปแล้วไปติดตามแล้วเขากระจายอยู่กระจายตัวอยู่ที่บริเวณใด นะครับ ลักษณะการใช้แอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย ก็จะเป็นข้อมูลระหว่างของโรงเรียนหรือของนักเรียน ทีนี้ เมื่อผมทำการบันทึกแอปพลิเคชันที่อยู่ใน ตัว mobile application เรียบร้อยแล้ว ถามว่าแล้วข้อมูลที่บันทึกจะไปปรากฏอยู่ที่ไหนในส่วนของเว็บไหม ผมขออนุญาตให้ดูส่วนสุดท้ายครับ